สบู่ไหมทองสูตรมังคุด คูแคบบรรเทาไข้ มาพบกับเธอเลยดีกว่า M2 น้องอัน
ตื่นเต้นเปล่า หายกังวลยัง จะบอกว่าไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว ทุกๆ week เนี่ยน้องอันก็ทำเต็มที่แล้วมันก็ออกมาดี วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งและแถมเป็น week ร็อกมันคือความรู้สึกที่เราได้ปลดปล่อยเต็มที่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกักอะไรไว้เลย
M2 น้องอัน
จะต้องเหงากัน อีกนานไหม ต้องนั่งท้อนใจ อีกกี่ครั้งจะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่ครั้งถึงพอใจ เปิดเพลงรักฟังอยู่คนเดียวมีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ มองไปรอบตัวก็ยังไม่เห็นใครทำไมต้องเป็นเรา คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวันแต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไรโปรดส่งใครมารักฉันที รู้อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม ว้าวโปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง มันอ้างว้างจนไม่ไหว พยายามห้ามใจไม่ได้สักวันอยากจะรู้จริงก่อนคนเขารักกันมันเป็นเช่นไร คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันนานเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม ว้าวโปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง กับเขาสักครั้ง ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
น้องอัน M2 แม่เต็มที่จริง ๆ นะครับ กับสาวน้อยอายุน้อยที่สุดมาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการเริ่มจากคุณต้องเหน่งครับ
ทำได้ดี ช่วงที่ต้องเสียงสูงก็เปล่งพลังออกมาได้เต็มที่ แต่เสียงน้องท้ายเพลงยังแกว่งอยู่ เพราะว่าเริ่มหมดแรง
ดูแล้วหนูมีความสุขมากในการร้องเพลง อย่างวันนี้หนูสามารถชวนทุกคนให้เป็นพวกหนูได้หมดเลย แล้วก็เป็นร็อกใสๆเท่ๆหวานๆบางทีก็มีแรงแต่แรงแบบเด็กๆซึ่งดูแล้วก็ไม่ขัดไม่เขินนะคะ พี่ชอบนะครับ เก่งค่ะ
เข้าใจว่าน้องอันคงจะไม่ค่อยถนัดกับการร้องเพลงร็อกมากนักนะครับแต่ว่า ถ้าต้องทำก็จะทำให้อย่างดีที่สุด แล้วก็ทำได้อย่างดีทีเดียวในวันนี้นะครับ เพียงแต่ว่าท่าทีและสำเนียงสำนวนของความเป็นร็อกเนี่ยมันยังไม่จับชัดมากนัก
วิธีการสื่อสารแล้วก็ถ่ายทอดการร้องเนี่ย พี่ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นเทคนิคหรือเปล่านะครับไอเสียงหายใจดังๆ <laughs> เนี่ยนะฮะมันกลายเป็นทำให้ฟังแล้วมันดิบขึ้นเป็นร็อกขึ้นที่สำคัญไอเสียงหายใจเนี่ยมัน on beat มันตรง beat มันก็ช่วยได้นะในฐานะถ้าเราไม่ใช่เป็นร็อกเกอร์ตัวจริงนะครับก็ถือว่าก็แปลกไปอีกแบบอาจจะไม่ใช่ร็อกซะทีเดียวนะครับจะบอกว่าถ้าจะแก้ไขให้เป็นร็อกจริงๆจะต้อง เรื่องคำยาวๆ ยืดๆ ห้อยๆเนี่ยนะครับ อาจจะต้องให้มันคมให้หนักแน่นกว่านี้นะครับ
สุดท้ายคุณอินครับ
ปัญหาคือ คำมันยาวจริง ๆ อย่างที่พี่ปังบอก ยิ่งร้องยาวเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเหนื่อย มากเท่านั้นเพราะ มันกินลมไปมากกว่าที่ควรจะเป็น ถ้าเราทำการบ้านร้องเกาะดนตรีมากกว่าที่ทำอยู่ มันจะ perfect มาก
ขอบคุณค่ะ
ถ้าใครชื่นชอบน้องอันนะครับ พิมพ์ M 2 นะครับ ส่งมาที่ 4838666 ได้ทุกเครือข่ายนะครับ แต่ถ้าเป็น True Move S 3G Plus แล้วก็ 1 ครั้งได้ 2 โหวตทันทีนะครับ อย่าลืมโหวตให้เขาด้วย M2 น้องอันครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงสะใจปะ
ไม่เครียดแล้ว
คือแบบพอขึ้นไปแล้วเห็นเลยว่าน้องอันแบบใส่เต็มอะแบบว่าปลดปล่อย ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วเห็นไหม
ค่ะ
สุดยอด